วันอะรอฟะฮ์เป็นวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์ และเป็นวันที่บรรดาฮุจญาตหรือเรียกว่าคนที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ จะต้องเดินทางจากทุ่งมีนา ในเช้าของวันอะรอฟะฮ์วันที่9เพื่อที่จะมุ่งสู่ทุ่งอะรอฟะฮ์ เพื่อที่จะทำการขอดุอา และวันอะรอฟะฮ์เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างมากสำหรับพี่น้องที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะตอบรับดุอาและการขออภัยโทษกับพวกเขาเหล่านั้น และวันอะรอฟะฮ์เป็นวันที่ บรรดาฮุจญาตนั้นจะต้องยืนขอดุอาขออภัยโทษตั้งแต่ตะวันคล้อยจนถึงตะวันตกดินและวันอะรอฟะฮ์หากว่าผู้ใดที่ไม่ได้ ไปณทุ่งอะรอฟะฮ์ในการทำฮัจญ์ถือว่าการทำฮัจญ์ในปีนั้นของเขาจะใช้ไม่ได้ และเรามา รับทราบถึงความประเสริฐในวันอะรอฟะห์ ว่ามีอะไรบ้างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงความประเสริฐของวันอะรอฟะห์ไว้อย่างมากมาย วันอะรอฟะห์เป็นวันหนึ่งในเดือนต้องห้าม ซึ่งเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สาบานเอาไว้ วันอะรอฟะห์เป็นวันหนึ่งในวันต่างๆของเดือนฮัจญ์เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอัลฮัจญุอัชฮุรุมมะลูมาตเวลาของการทำฮัจญ์นั้นคือมีหลายเดือนที่เราทราบกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเดือนแห่งการทำฮัจญ์เริ่มตั้งแต่เดือนชะวาลซุลกอดะห์และ10วันของเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องครับวันอะรอฟะห์เป็นวันหนึ่งที่ถูกกล่าวเอาไว้และเป็นวันที่อัลลอฮ์ได้สาบานเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน พระองค์อัลลอฮ์จะสาบานด้วยสิ่งใดถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก ในซูเราะห์อัลบุรูจนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สาบานเอาไว้ถึงวันอะรอฟะห์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายอมุลเมาอูดคำว่าเมาอูดในซูเราะห์บุรูจหมายถึงวันที่นัดหมายหมายถึงวันกิยามะห์ อัลมัชฮูร นะครับในซูเราะห์บุรูจคำว่ามัชฮูรวันที่มนุษย์จะได้เห็นหมายถึงวันอะรอฟะห์และ วะชาฮิดหมายถึงวันที่เป็นพยานก็คือวันศุกร์นะครับอันนี้ก็เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺนั้นได้สาบานกับวันอะรอฟะห์แสดงว่าในวันนี้มีความสำคัญอย่างมากเพราะในช่วง10วันของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บ่าวของพระองค์นั้นได้รำลึกถึงอัลลอฮฺอย่างมากมายอัลลอฮฺบอกว่าลิยัชฮะดูมานาฟิอะละฮุมวะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอายามิมมะลูมาต เพื่อว่าที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้มาร่วมเป็นพยานในผลประโยชน์ของพวกเขาทั้งโลกนี้และก็โลกหน้านะครับและก็ให้พวกเขาเหล่านั้นได้กล่าวพระนามของพระองค์ในวันที่รู้กันนั่นก็คือว่าอิบนุอับบาสได้อธิบายบอกว่าอายามิมมะลูมาตหมายถึง10วันของเดือนซุลฮิจญะห์และวันอะรอฟะฮ์ก็คือหนึ่งในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายวันอะรอฟะฮ์เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวสาบานเอาไว้อีกในซูเราะห์อัลฟัจร์บอกว่าวัลฟัจรวะลายาลิลอัชรขอสาบานต่อยามรุ่งอรุณในค่ำคืนทั้ง10นั่นหมายถึงว่าค่ำคืน ในช่วงระยะเวลา10วันของเดือนซุลฮิจญะห์ และวันอะรอฟะฮ์นะครับเป็นวันที่มีความประเสริฐที่สุดในรอบปี ถ้าหากว่าเราจะเทียบ วันอะรอฟะฮ์ นะครับหมายถึงว่า10วันของเดือนซุลฮิจญะห์ กับ10วันของเดือนรอมฎอน นะครับแน่นอนนะครับ10วันในตอนชั้นเชคอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้อธิบายตรงนี้ว่ากลางวันใน10วันของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นมีความประเสริฐกว่า กลางวันของเดือนรอมฎอนแต่กลางคืนเดือนรอมฎอนนั้น ใน10วันของสุดท้ายของเดือนรอมฎอนย่อมประเสริฐกว่ากลางคืนของ10วันของเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องครับทำไมในตอนกลางวันในเดือนซุลฮิจญะห์นั้นถึงมีความประเสริฐเพราะว่าอิบาดะห์ทุกอย่างนั้นถูกปฏิบัติในเวลากลางวันไม่ว่าจะเป็นการขว้างเสาหินการเชือดสัตว์การโกนการตะวาฟโดยส่วนมากนะครับภารกิจจะถูกทำในตอนเวลากลางวันและการฮุกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์นะครับและ ในวันอารอฟะห์ซึ่งอยู่ในหนึ่งของวันที่10ใน10วันของเดือนซุลฮิจญะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามามินอายามินอามัลุศศอลิฮฟีฮินนะอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินฮาซิฮิลอายามอันอัรช ไม่มีวันใดที่เราทำความดีนะครับที่การกระทำความดีนั้นจะเป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮ์มากไปกว่า10วัน นั่นหมายถึงว่า10วันของเดือนซุลฮิจญะห์และบรรดาซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าฟะกาลูยารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์เอ๋ยวะลาจิฮาดุฟีซะบิลลาห์แม้กระทั่งการรบการสู้รบในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเทียบเท่าได้เลยหรือ ฟะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลาจิฮาดุฟีซะบิลิลลาห์การญิฮาดก็ไม่สามารถที่จะเทียบเท่าการทำความดีใน10วันของเดือนซุลฮิจญะห์อิลลารจุลุนคอรจะบินัฟซีวะมาลีฟะลัมยัรญะมินซาลิกะบิชัยเว้นแต่บุคคลหนึ่งที่เขาได้ออกรบนะครับด้วยกับทรัพย์ของเขาด้วยกับชีวิตของเขาแล้วเขาไม่ได้กลับมาอีกนั่นหมายถึงว่าเขาโดนยึดทรัพย์หรือเขาถูกฆ่าในสมรภูมิรบนั่นแหละถึงจะดีกว่าการทำความดีในสมรภูมิรบใน10วันของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับนี่ครับพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึง แม้กระทั่งการญิฮาดการสู้รบเนี่ยซึ่งเป็นอิบาดะห์ที่ ยิ่งใหญ่มากนะครับแต่การทำความดีนั้นในเดือนซุลฮิจญะห์นั้นมันดียิ่งกว่าการออกสนามรบอีก ประการต่อมาครับวันอะรอฟะฮฺเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ศาสนาของพระองค์นั้นสมบูรณ์แล้ว รายงานหะดีษจากท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่ามีชายคนหนึ่งซึ่งมาจากเผ่ายิวได้กล่าวต่อหน้าท่านอุมัร และกับโอ้อาบีดินมุมินีน มีอายะหนึ่งที่พวกท่านได้อ่านหากว่าอายะนี้นะครับได้ถูกประทานมาให้แก่พวกเขาคือชาวยิวเนี่ยเราก็จะยึดเอาวันเนี้ยวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอายะนี้ลงมาเนี่ยเป็นวันสำคัญเป็นวันอีดสำหรับพวกเขาและท่านอุมัรก็ถามว่าอายะที่ ท่านหมายถึงเนี่ยมันคืออายะไหนนะครับและชาวยิวคนนี้ก็บอกว่าอายะในซูเราะห์อัลมาอิดะห์บอกว่าอันยะมะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามดีนาวันที่ข้าได้ให้ สมบูรณ์แล้วแก่พวกเจ้าซึ่งศาสนาของพวกเจ้าและข้าอัลลอฮ์นั้นได้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์แก่พวกเจ้าซึ่งความเมตตาของข้าและข้าก็ได้เลือกอิสลามนั้นได้เป็นศาสนาแก่พวกเจ้าแล้วท่านอุมัรก็ตอบว่าพวกเรารู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นและสถานที่ที่อายะนี้ถูกประทานลงมา ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านนบีนั้นขอดุอาอยู่ณทุ่งอะรอฟะฮฺและในวันศุกร์พี่น้องครับเมื่ออายะนี้ถูกประทานลงมา ในเหตุการณ์ฮัจญ์ อำลาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นนั่งอยู่บนหลังอูฐนะครับทำให้เท้าของอูฐนั้นมันจมลงไปในทรายอันเนื่องมาจากความหนักหน่วงของอายะห์นี้และบรรดาซอฮาบะห์เมื่อได้ฟังได้รับฟังสดับฟังถึงอายะห์นี้แล้วทำให้ทุกคนนั้นร้องไห้อันเนื่องมาจากเครื่องหมายของการจากลาท่านนบีนั้นกำลังจะมาถึงกำลังจะพรากพวกเขาไป นี่คือเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกาศว่าศาสนานั้นได้สมบูรณ์แล้ว และวันอะรอฟะฮฺเป็นวันที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้ถือศีลอด รายงานหะดีษนะครับจากบรรดาภรรยาของท่านนบีกะกานะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุติสอาซิลฮิจญะห์นะครับท่านนบีนั้นจะถือศีลอดในวันที่9สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์พี่น้องที่ไม่ได้เดินทางนะครับส่งเสริมที่จะให้ถือศีลอดในวันอะรอฟะฮฺเพราะว่าวันอะรอฟะฮฺนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างบาปให้กับพวกเขาที่เป็นนะครับอัลลอฮฺจะลบล้างบาปที่เป็นบาปเล็กให้กับพวกเขาถึง2ปีด้วยกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าซิยามุยอมิลอะรอฟะฮ์อะห์ตะซิบอะลัลลอฮ์อัยยุกัฟฟิรัสซะนะอัลลตีกับละวัสซะนะอัลลตีบะดะการถือศีลอดในวันอะรอฟะฮฺนั้นข้า หวังที่จะให้อัลลอฮฺลบล้างความผิดนะครับใน ปีก่อนหน้านี้และปีที่จะมาถึงนั่นหมายความว่าบาปเล็กๆที่เรามีอยู่ณตัวของเรานั้นจะถูกลบล้างให้กับเราถึง2ปีด้วยกัน และวันอารอฟะห์นะครับเป็นวันอีดสำหรับคนฮุจญาต นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายอมุลอาราฟะห์ยอมุนนะฮรอัยยามุตตัชรีกอีดุนาอะฮลุลอิสลามวะฮีอัยยามุนอักลวะชุรบีวันอะรอฟะห์วันเชือดและวันตัชรีกวันที่11 12 13และวันเป็นวันรื่นเริงของเราแก่พี่น้องอันอิสลามชาวอิสลามเป็นวันการกินการดื่มและการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้อง และประการต่อมาครับวันอะรอฟะห์เป็นวันหนึ่งที่เป็นดุอาที่ดียิ่งและเป็นดุอาที่ประเสริฐที่สุดในรอบปี รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าคอยรุดดุอาอีดุอามุยอมิลอะรอฟะห์ดุอาที่ประเสริฐยิ่งนั่นก็คือการขอดุอาในวันอะรอฟะห์ โดยกล่าวว่าอะไรครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยกอดีรซึ่งดุอาบทนี้ที่มีความประเสริฐนั้นฉันและบรรดานบีก่อนๆหน้าฉันนั้นได้อ่านดุอาบทนี้นะครับโดยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยกอดีรไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวโดยปราศจากการมีภาคีใดๆต่อพระองค์และการดูแลการปกครองของพระองค์และมวลการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ทรงปรีชาญาณเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่คือเป็นดุอาส่งเสริมให้พี่น้องขอดุอาให้มามากในวันอาราฟะห์และวันอาราฟะห์เป็นวันที่อัลลอฮ์จะ ปลดปล่อยบ่าวของพระองค์ให้รอดพ้นจากไฟนรกได้มากที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามามินยอมินอักซะรมินอัยยุอติกัลลอฮุฟีฮิอับดันมินันนารมินยอมิลอาราฟะห์นบีบอกว่าไม่มีวันใดที่อัลลอฮ์จะปลดปล่อยบ่าวของพระองค์จากไฟนรกมาก ไปกว่าวันอารอฟะห์ฉะนั้นให้เราขอดุอาอิสติฆฟาร์ให้มากๆและพี่น้องครับวันอารอฟะห์เป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาบ่าวของพระองค์ที่อยู่ที่ทุ่งอารอฟะห์นั้นไปอวดกับบรรดามาลาอิกะห์ ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไม่มีวันใดที่อัลลอฮ์จะปลดปล่อยบ่าวของพระองค์นั้น มากนะครับในวันอารอฟะห์ให้ออกจากไฟนรกและเราบอกว่าอะไรครับและนอกจากนั้นแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บรรดามาลาอิกะห์นั้นมาดูบ่าวของพระองค์ นะครับแล้วบรรดามาลาอิกะห์นั้นก็ถามว่ามาอารอดะฮาอุลาพวกเขาต้องการอะไรพวกเขามาทำไม นะครับและอะไรครับ แท้จริงแล้วบ่าวของข้านั้นมาในสภาพที่ผมเผ้ายุ่งเหยิงนะครับมาในสภาพที่ ฝุ่นเกาะเต็มตัวพวกเขามาต้องการที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์และพวกเขาเหล่านั้นกลัวการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเพื่อที่จะ พวกเขาเหล่านั้นขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและเป็นสิ่งที่ ส่งเสริมให้พี่น้องมุสลิมที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์นั้นขอดุอาและทำอามัลอิบาดะห์ในช่วง10วันให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่9วันที่เรานั้นถือศีลอดและฉะนั้นพี่น้องครับในวันแห่งการเชือดเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนะอาซะมัลอัยยามะอินดัลลอฮิตะบาระกะวะตะอาลายะมุนนะฮรวะยะมุซุมมะยะมุลกร และบรรดาวันที่ประเสริฐนะที่อัลลอฮฺคือวันแห่งการเชือด และวัน อายามุตตัชรีกวันที่11 12 13ของเดือนซุลฮิจญะห์ฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ ให้เราทุกคนนั้นได้ให้ความสำคัญกับวันอะรอฟะฮฺและเราอย่าได้พลาดโอกาสในการที่เราจะถือศีลอดและเมื่อเราได้รับรู้ถึงความประเสริฐอันมากมายนี้แล้วหวังว่าพี่น้องทุกคนนั้นคงจะให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเครือญาติภรรยาและลูกๆของเราขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องทุกคนนั้นได้พบกับความดีและความเราะห์มัตความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา